ใครเคยทานบ้างเอ่ย นี่เลยทอด หัวปลีนะคะ ทอดหัวปลี หัวปลีจาก ที่ไร่ของเรานี่แหละค่ะ เป็นทอด ทอดใส่แป้ง ใส่ไข่ แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่ซอสนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวด้วย ถั่วฝักยาวก็จะเป็นถั่วที่แม่เขาปลูกไว้นะคะ หัวปลีก็จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยที่ ที่ในไร่ของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นกล้วย กล้วยที่น้ำว้า อ่า กล้วยน้ำว้านะคะ เพราะว่ากล้วยหักมุกเนี่ยหัวปลีเขาจะกินไม่ได้นะคะ แล้วก็ นำข้าวนะคะ ข้าวใส่กล่องน้อยๆแบบนี้มากินที่นานะคะ เพราะว่า ข้าวเช้านี่ยังไม่ได้กินมาจากบ้าน เมื่อเช้าคือกินพวก เอ่อ ไมโลโอวัลตินไปนะคะ แล้วก็ยังอิ่มอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้สายแล้วเราก็มานั่ง มานั่งกินกันนะคะ ใต้ต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วย ในนาข้าวเรานี่แหละค่ะ เพราะว่า พื้นที่รอบๆนี่ก็รอบไปด้วย นาข้าว แล้วก็ข้าวตอนนี้ก็ออกรวงแล้วนะคะ แล้วก็มีต้นกล้วยก็อยู่ที่ร่ม ปลูกกล้วยไว้ก็ พักร่มกล้วยนะคะ แล้วเราก็จะมากินข้าวกัน ข้าวนี่ก็ง่ายๆเลยนะคะ นำใส่กล่องมากิน ใส่กล่องมากินที่นา ก็ประจำนะคะ เพราะว่า ข้าวเช้าเราเนี่ย กินเช้าๆนี่อาจจะกินไม่ค่อยได้เนาะแต่ละคนเนาะ กินพวก กาแฟ กินโอวัลติน กิน ไมโลกัน ปาท่องโก๋บ้างนะคะ ขนมปังบ้าง ก็อิ่ม ข้าวก็ยังไม่กิน แต่ว่าสายๆหน่อยก็ต้องกินข้าว เพราะว่า ต้องเริ่ม เริ่มทำงาน วันนี้จะมาเกี่ยวหญ้านะคะ มาเกี่ยวหญ้า มาเกี่ยวข้าวดีดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า ไม่ได้มาเกี่ยวประมาณสองวัน เพราะว่า เมื่อวานนี้ก็ไปอบรม ไปอบรม การทำวิชาชีพ อบรมวิชาชีพ การทำ วุ้น วุ้นแฟนซีนะคะ พวกวุ้นกะทิ วุ้นมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีขนมเทียนแก้วด้วยนะคะ ก็จะมีอาจารย์ เขามาสอนนะคะ อาจารย์เขาก็น่ารักนะคะ มาสอน มาสอนความรู้วิชาชีพให้กับ คนในชุมชนนะคะ ก็จะมีหลายๆชุมชนมาอบรม ไปอบรมที่เทศบาล เทศบาลตำบลขานุนะคะ ใกล้ๆบ้านเรา ก็จะมีประธานชุมชน แล้วก็กรรมการชุมชนเขาก็ มาหาประชาชนเนี่ยไป ไปร่วมอบรมนะคะ ไปอบรม เพิ่มความรู้แล้วก็วิชาชีพให้กับ คนในชุมชนแล้วก็ประชาชน ใครไปใครก็ได้ความรู้นะคะ ใครไม่ได้ไป เขาก็จะไม่ได้ความรู้นะคะ อย่างเราไปก็จะมีน้องๆไปกันอีก สองสามคนนะคะ แล้วก็จะมีประธานชุมชนไปด้วย เมื่อวานก็อบรมกันทั้งวันนะคะ ทั้งวันเลย ช่วงเช้าก็จะเป็นทำขนมเทียนแก้วนะคะ เทียนแก้ว แล้วก็ เขาก็จะมีขั้นตอนวิธีการทำการผสมแป้งนะคะ หรือว่าการผสมพวกไส้ถั่วนะคะ ต่างๆ วิธีการทำปริมาณการใส่อะไรเงี้ย เขาก็จะอธิบายเรียบร้อย แล้วก็จะมีเป็นแผ่นกระดาษ เป็นแผ่นที่เขา ถ่ายเอกสารมาให้นะคะ วิธีการทำต่างๆ เราก็ไปดูขั้นตอนของเขานะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะเป็นการทำวุ้นวุ้นแฟนซีนะคะ วุ้นแฟนซีก็จะแตกต่างจากวุ้นที่เราเคยทำทั่วๆไปนะคะ ทั่วๆไปของเราก็จะมีเป็นวุ้นที่ ใสๆนะคะ เป็นวุ้นกะทิปกติธรรมดา แต่ว่าอันนี้เขาจะมีเป็นพวกพิมพ์ พิมพ์พวกซิลิโคนนะคะ เป็นรูปดอกไม้ เป็นพิมพ์พวก สามมิตินะคะ เป็น พิมพ์ที่เป็นลายดอกไม้ต่างๆ ลายการ์ตูนนะคะ ให้เราได้ ผสมสีด้วยนะคะ ผสมสีแล้วก็ ใส่สีไปในพิมพ์ แล้วก็มันก็จะออกเวลาแกะพิมพ์ออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นสีๆมาให้เรานะคะ แล้วก็ทำเป็นตัวเลขเหมือนคล้ายๆ เป็นพวกเค้กวันเกิดอะค่ะ เป็นตัวเลขวันเกิด แล้วก็ นำไปแทนเค้กได้นะคะ ถ้าใครทำได้นะคะ ก็จะเหมือนเป็นแผ่นพิมพ์ของเค้กมาเลยนะคะ เราก็ นำวุ้นที่เรากวนเรียบร้อยแล้วเนี่ย อาจจะไปผสมสีก็ได้นะคะ ผสมสีให้เป็นคล้ายๆเป็นพวก ลายหินอ่อน แล้วก็ใส่สีต่างๆเนี่ย เอามาผสม แล้วก็ใส่เป็นตัวเลข แล้วก็ ทำดอกไม้เป็นลายดอกไม้ที่เป็นพิมพ์ที่เขาให้มา มาแปะแปะแปะนะคะ ในในพิมพ์คล้ายๆขนมเค้กเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ ทำเหมือนกับเป็นเค้กวันเกิด มอบให้กับคนที่เรารักหรือว่าเป็นวันเกิดของเพื่อนๆญาติๆพี่ๆน้องๆได้เลยนะคะ แทนเค้กได้เลย แล้วก็หวานมากหวานน้อย อันนี้ก็ แล้วแต่เราอยากจะทำอยากจะกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กิจกรรมเมื่อวานนะคะ ที่ไป ทำร่วมกับทางเทศบาลบ้านเรานะคะ เป็นกิจกรรมดีๆก็มาเล่าเล่าสู่กันฟังนะคะ ให้ฟังกัน ว่าในหมู่บ้านเราก็มีลักษณะแบบนี้ด้วยนะคะ ใครที่ สนใจในหมู่บ้านเขาก็ไปร่วมกันนะคะ ก็ มาเล่าให้ทุกคนสู่ฟังกันนะคะ เล่าให้ฟังกัน แล้วก็เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำงานต่อ ก็คลิปนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ